สวัสดีค่ะกาโน่เองนะคะ วันนี้นะคะกาโน่อยู่กับ
ปั้นครับ
ป๊อปครับ
เอกค่ะ
พวกเราทั้งสี่คนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะบินนะคะจากจีนมาเกาหลีแป๊บหนึ่งนะคะขอมาแวะแป๊บหนึ่งนะคะ กับวงที่มีชื่อว่า Kep1er นะคะ ที่มาจากรายการ Survival อย่าง Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ เนอะซึ่งในรายการนี้ก็จะประกอบไปด้วยสามสัญชาตินะคะ ก็จะมีเกาหลีนะคะ ญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะ ซึ่งเขาก็ได้เปิดตัวเดบิวต์มาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะยังไงเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเนอะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะทุกคนไป
อืม
อุ๊ย
โอ้ชยอน
อุ๊ย
โอ้ โอ้ ลูกสาวฉันลูกสาว
อืม
โอ
ฉัน้
ย เปรี้ยวมาก อ๋อ
อุ้ยเพลงดีนะ
อืม
อืม
โอ้
นี่อันนี้คนญี่ปุ่นค่ะ
อืม
สองคนนั้นคนญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่สิเอ๊ะฉันมองไม่ออกนะ อันนี้คือที่หนึ่งนะคะ ผมสีชมพู
รถอ่ะ
โอ้
อันนี้ฮิวจิน
รู้จักคนนี้
อันนี้ยองอึน
โอ้
โอ้
อืม
โอ้
โอ้
อ๋อเพลงเท่านี้ก็คือจะมาจากเพลงไอ้นี่ไงแบบเพลงธีมของรายการอ่ะ
อ๋อ
เอาคล้ายๆกันคล้ายๆกัน โอ้เสี่ยวถิง
โอ้
โอ้ฮิคารุ โอ้เยซอ โอ้
อืม
เพลงเพลงดีนะ
โอ้ใบ
อืม
จริง
โอ้ โหท่อนนี้แบบบีทแบบ
เพลงในผับมาก
จริง
อืม
อืม
<laughs>
โอ้โห
โอ้
อู้ อู้
อู้
อู้
โอ้
อืมน่ารัก
อืม
แคปเหรอ
อืม เพราะแบบกอกลบ อ
WA DA DA
อื
ืม
วู
ม้
อุ้ยเป็นวงกลมที่เป๊ะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ใช่
ชอบคนนี้อ่ะ คนแรกอ่ะ คนแรปก็เลิศ
คนไหน คนไหนที่ผ่านคนนี้
แต่เพลงดีอ่ะนี่ชอบนะ
นี่คือมาชิโร่โอเคถูกละถูกละ อ่านี่คังเยซอ อุ้ยผมชยองสวยมาก
นี่ชอบคนนี้อ่ะ
โอ้
คนไหนคะ
คนคนผมสีชมพูอ่ะ
ชยองก็คือที่หนึ่งของรายการ อืมยองอึน
อืม
ชอบชอบนี้มาก
อืม แบบถ้าเปิดในผับก็คือต้องลุกขึ้นเต้นนะไม่ได้เลยนะเนี่ย
จริง ต้องแบบ หนึ่งแล้วอ่ะ
อู้
โอ้
อืม
อู้ยฮิคารุ อืมคังเยซอ
อุ้ย
อืม อู้ อู้
อืม
เลิศ อู้
อุ้ย
อุ้ยเลิศ
อืม คือเราอ่ะเราเคยเขาเรียกว่าอะไรเคยเห็นผ่านผ่านตาคือของวงเนี้ยหมายหมายถึงว่าไม่ไม่ได้ติดตาม Survivor ของเขานะคือตอนแรกอะตั้งใจจะดูแล้วก็แบบว่า ตั้งใจจะดูกับกาโน่ด้วยแต่ว่าก็คือ
อืมอืม
<laughs> เออไม่ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าคือเราไม่เราไม่แทบไม่รู้จักใครเลยเรารู้จักเรารู้จักยูจินหนึ่งคนยูจินป่ะชื่อยูจิน
ใช่ยูจินค่ะ
เราเรารู้จักยูจินหนึ่งคนเพราะว่าเขามาจากวงเอ่อ เฮลิคอปเตอร์ ซี แอล ซี
เฮลิคอปเตอร์มา
<laughs> นั่นแหละก็คือ
อ๋อ
เออรู้รู้จักเรารู้จักเรารู้จักคนเดียวเพราะว่าเราจำหน้าเขาได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็
อืม
แล้วก็คือเราอ่ะขอพูดถึงเรื่องเพลงละกันเพราะว่าเราเรายังไม่รู้จักใครเนาะเพราะ อืมเรายังไม่ไม่ขอลง detail แต่ละคนแต่คือเรารู้สึกว่าโครงสร้างเพลงของเขาอ่ะ มีความมีความแปลกอ่ะหมายถึงว่าแปลกที่ดีนะคือหมายถึงว่าคือจริงๆแล้วอ่ะหลังจากฮุกที่สองอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นท่อนเบาๆละมุนละมุนถ้าปกตินะละมุนละมุนแล้วถึงจะเข้าเบรกแดนแล้วจบใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือ พอพอจบปุ๊บอะพอจบท่อนฮุกสองปุ๊บมันขึ้นแรปเลย เข้าแรปแล้วเข้าแรปแล้วก็เป็นเบรกแดนแล้วเบรกแดนปุ๊บกลับมาท่อนแรกท่อนฮุกอีกครั้งหนึ่งอะเราก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจเพราะตอนแรกที่เราดูแล้วเราฮู้ขึ้นมาเพราะว่า ครั้งแรกคือเราว่าอุ๊ยนี่คือจะจบเพลงแล้วแต่ว่ายังยังแรปอีกยังแรปต่ออีกแล้วก็แบบแล้วถึงจะแบบเบรกแดนแล้วพอเบรกแดนปุ๊บก็ฮู้อีกเพราะว่ากูก็คิดว่าพอเบรกแดนเสร็จปุ๊บมันจะจบเพลงกูก็คิดอย่างนั้นเลยแล้วพอพอขึ้นมาท่อนฮุกก็เลยตกใจแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าคือตกใจในในรู้สึกว่าดีนะหมายถึงว่าแบบแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเพลงอ่ะพร้อมมากที่จะ เปิดในผับเราเรารู้ตอนนี้ที่เราดูใช่ไหมคือยอดวิวประมาณแบบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสองล้าน
เออยี่สิบสองล้านเราเราเรารู้รู้เลยว่าแบบหมายถึงว่าเป็นเพลงที่ mass อะเข้าใจปะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังทำนอง mass แล้วก็รู้สึกว่า คนอะจะ joy กับเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยเออยี่สิบสองล้านก็เลยไม่ไกลเท่าไหร่เราสำหรับเราอะนะไม่ได้แปลกใจมากอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราชอบนะเพลงเพลงเดบิวต์ที่แบบว่า แน่นอะ ประมาณนั้นที่นี่ชอบอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แต่ละคนก็รู้สึกว่า อืมถ้าถ้าสมมติว่าพูดโดยรวมเรารู้สึกว่าโอเคนะแบบท่าตรงท่าเต้นอะไรเงี้ยก็แบบว่า มีท่อนหน้ามีท่อนผ่อนที่แบบว่าโอ้โอ้กับแบบท่อนที่แบบ อย่างเงี้ยไปเลยอ่ะเออรู้สึกว่าแบบเออเออรู้สึกว่ามีทั้งความหนัก
เกินเกิน
แล้วก็การแปลแถวเขาเรียกอะไรอ่ะแบบ
เปลี่ยน blocking เหรอ
แปรโซนแปรโซน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โทรกราฟ
formation
โซนเปลี่ยนโซนเปลี่ยน blocking ใดๆอ่ะเออรู้สึกว่า
change formation
สนุกดีนะหมายถึงว่าแบบที่มีฉากที่แบบว่าเขาอยู่ดีเขาก็ลงฟึบฟึบแล้วก็ข้างบนก็คือดึงดึงดึงอะไรของเขาตรงท่อนกอดท่อนท่อนไหนไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราจำอันได้สนุกเราชอบอืม
ก็เป็นครั้งแรกเนอะที่แบบได้ได้ดูแล้วก็ได้ทำ react แบบว่า
girl group เหรอ
แบบว่า
เกิร์ลกรุ๊ป
ศิลปินผู้หญิงไงเพราะก่อนหน้านี้เราเราบ้ากันแต่ผู้ชายไง อืมมันก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดูอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็ถ้าถามความรู้สึกเอกเอาจริงๆคือเอกอะไม่ไม่
ไม่รู้จักเลยอืมใช่เอกไม่รู้จักเลยนะคะ
ไม่รู้จักวงนี้คือ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาไม่ดังหรืออะไรนะแต่ว่าคือเอาตรงคือเอกอะไม่ค่อยได้ติดตามแบบว่าแบบศิลปินแบบที่อยู่นอกประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะอีนี่ก็คือเป็นคนเชยอะเอาพูดตรงๆ
อืม
เออ ก็เลยแบบว่าเออไม่ไม่เลยไม่ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างงี้แต่เหมือนพอมาฟังเพลงเนี้ยคือเฮ้ยรู้รู้สึก happy นะ happy ตรงที่ว่าเรารู้สึกว่าเพลงอ่ะมันจำมันจำง่ายแล้วมันก็มีท่อนที่แบบจำง่ายอีซี่ท่อนอะไรนะป๊อปไอ้ท่อนเนี้ยอ่ะมึงร้องเดี๋ยวกูร้องแล้วทุกคนตกใจ
อืม โอ้ โอ้โอ้
ใช่คือกูชอบท่อนนี้มากเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกแบบ ดูแบบน่ารักอะ
สะพรั่ง
get feel ป่ะดูเป็นสร้อยแบบเหมาะกับเหมาะกับผู้หญิงใสๆแบบกูอะไรอย่างเงี้ยท่อนเนี้ย เออกูเลยชอบมันดูมีความแบบ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็จริงๆอะชอบ mood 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 ของเพลงนี้มากเพราะรู้สึกว่าแบบเออเหมือนที่ป๊อปบอกมันดูเป็นดูดูแบบเป็น
ท่านประธานขอค้าน
mood ที่แปลกดีหมายถึงว่าดนตรีเบาแล้วก็แบบมีมาดนตรีหนักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเก๋เนาะเออมันมันเก๋ดีที่แบบ อะอย่างอย่างเรื่องชุดอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีความแบบ เออมีแบบ mood dark dark ใช่ไหมแล้วก็จะมี mood แบบอมชมพูใสๆเป็นผู้หญิงแบ๊วแบ๊วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วย
สดใส อืม
เอ็ม วี องค์รวมอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเขาดูเป็นสไตล์แบบแม่มดอะมีแม่มดแบบแม่มดสาวหัวใจกุกกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบว่าวับไม่วับมาควิกชุดแบบว่าเออสีดำกลายเป็นสีชมพูแบ๊วๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบมาดูมีความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่มันก็แบบมีความเป็นผู้หญิงที่ดู
อืม
strong แบบทั้งแบบอาชุดทั้งชุดทั้งดนตรีแล้วก็ทั้งแบบท่าเต้นที่แบบอ่ะพอมาเป็นเพลงแบบเอ้ยพอมาเป็นท่อนที่แบบตึงตังตึงตังอ่ะเออชีก็ก็ชีก็แบบว่าปึ้ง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 เหมือนกันนะก็สับแหลกอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็มาท่อนที่แบบแบลแบลใสๆแบบอินโน inner อะไรเงี้ยก็แบบโอ้ยกูชอบอ่ะกูว่ากูแบบกูควรเต้นอยู่วงนี้แล้วแบบเต้นท่าแบบไอเนี้ยท่าไหนนะป๊อปแล้วร้อง
อ้าวก็เต้นได้นี่ก็บอกอยู่อยากอยู่วงนี้ก็เต้นให้ได้ดิเอก
ก็เต้นได้แต่เอามึงร้องสิ
โว้ โอ้ อ่าเอาไปสามสี่โว้โว้โอ้โอ้
เห็นนะเข้าออกทุกคน
ไม่ไม่ได้ตามเหมือนกันไม่ได้ตามรายการแต่รู้แค่ว่ายอจินกูแฟนพี่แฟนพี่ว่าเออเป็นพิธีกรใช่ไหมของของเขาอะไรอย่างเงี้ยชอบยอจินกูแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ดูรายการนี้แล้วก็ไม่ได้ตามวงวงนี้ขนาดนั้นเนาะปกติก็ไม่ตามไม่ตามเกิร์ลกรุ๊ปอยู่แล้วอะไรป๊อป
อ่ากำลัง คือคือไม่ไม่รู้จักชื่อแต่นึกออกแล้วว่ายอจินกูคือใครก็คือโฮเทลเดลูน่า
ใช่เขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากและหล่อชอบ
ก็คือโฮเทลเดลูน่าใช่ไหม
เออ ก็
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเออชอบเพลงอ่ะที่บอกแล้วก็ชอบชอบท่าเต้นด้วยอ่ะรู้สึกว่าท่าเต้นแข็งแรงดีแล้วก็สนุกดี อ๋อก็แค่รู้สึกว่ามันมีความเป็นไอเนี้ยมีความเป็นสวิงอ่ะคือคือค่ายของคือเขาเป็นค่ายของวันวันมาก่อนมั้งใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด Swing Entertainment เนี่ยคือเป็นค่ายของวันวันแล้วรู้สึกว่า เอ็ม วี อ่ะมีความมีความคล้าย energetic ของอนวันวันของวันวันมากเลย เอ็ม วี แรกคือหมายถึงว่า mood ของมันนะในบางฉากอะไรเงี้ยแต่นอกนั้นก็ก็น่ารักนะนี่ชอบคนคนที่ออกมาคนแรกเลยอะกับกับคนที่สองที่เขาแรปอะคือรู้สึกว่า energy เขาแบบ เฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ย
คนที่สองคือคนญี่ปุ่น
อ๋อ
นี่จำได้ที่แรป
เออแล้วก็นี่รู้สึกว่า WA DA DA มันมีท่อนสะกดจิตอะเออ <laughs> มีท่อนที่แบบฟังไปเรื่อยๆแล้วมันจะติดหูอ่ะนี่ว่าน่าจะน่าจะน่าจะดังนะเออเออน่าจะดังน่าจะดังเออเออแค่นั้นแค่นั้นนอกนั้นไม่มีอะไรละ
ด้วยความที่มันมาจากรายการ Survival เนอะมันก็เลยมีความแบบแฟนคลับเขาต้องต้องการรอคอย แล้วก็อย่างโตโน่ต้องบอกก่อนอย่างนี้ค่ะทุกคน
อืม
ถ้าใครดูถึงตรงนี้นะ ทั้งสามคนเนี้ยไม่ได้ติดตามรายการนี้เลยนะบอกว่าไม่ได้ติดตามรายการ Girl Planet ไนน์ ไนน์ เลย แล้วก็ส่วนใหญ่ทั้งสามคนเนี้ยส่วนใหญ่ทั้งสามคนเนี้ยไม่ได้ติดตามเกิร์ลกรุ๊ปด้วยนะ หมายถึงว่าเขาไม่ค่อยแบบดูเกิร์ลกรุ๊ปอะนอกจากแบ็คพิงอะไรเงี้ยที่แบบว่าอะไรทำนองเนี้ยคือเขาจะไม่ได้แบบรู้จักเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปทางผู้ชายซะส่วนใหญ่นะคะ
ถูก
ต้องบอกอย่างนี้นะต้องบอกกับตามความเป็นจริงอะนะคะ
ถูกต้อง
แต่ตัวโน่เองอะโน่อะชอบเกิร์ลกรุ๊ปมากมากๆ แล้วก็แบบติดตามน้องๆมาตั้งแต่อยู่ในรายการเนาะกิมมิคของเพลงเนี้ยก็คือมีความแบบใส่คำว่าโอ้โอ้โอ้ใช่ไหมซึ่งในเพลงธีมของรายการมันจะคือโอ้ โอ้โอ้นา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 
อ๋
อ๋อ
อ่านี่คือเพลงรายการเนาะเพราะว่าสัญลักษณ์ของของรายการ
อ
Girl Planet เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเป็นวงกลมเนาะมันคือ feel แบบว่ามันเป็นมาในธีมแบบผู้พิทักษ์อวกาศอ่ะหมายถึงว่าเป็นอ่าอืม
อืม
feel แบบว่าอวกาศหน่อยเพราะว่าชื่อแฟนคลับเนี่ยชื่อว่า Keplerian
พอพูดว่าเป็นอวกาศก็เลยนึกออกดูเห็น
อ่าเป็นแบบ
เอ็ม วี แล้วเข้าใจเลยหมายถึงว่าแบบ
อ๋อ
อืม
ก็จะมีความแบบมีความอยู่บนยานมีความมีอะไรแบบ
อืม
เออที่เหนือมนุษย์
แล้วกูก็เวทมนต์ไปอีกแม่มอเสาใจกูกิ๊กเวอร์
เออนี่ก็คิดว่าเป็นเวทมนต์เหมือนกันเขามีแบบเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช่ไหม
แล้วมีมีอันนี้เนาะมีอันนี้เนาะมีแบบ
อ่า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 ซึ่งเขาจะ feel แบบว่าอวกาศหน่อยอะไรอย่างนี้เออนั่นแหละแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ติดตามมาเนอะแล้วเราก็อ่าเห็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากจบรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก็อย่างที่บอกไปตัวโน่เองอ่ะก็ผิดหวังเพราะว่าคนที่โน่เชียร์จริงๆอะเนาะก็คือ
ไฟ
อืม
ชื่อว่าซูริฉีเนาะซูริฉีเนี่ยเคยประกวดทั้งเอ่อ Produce China หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็มารายการช่วงสองศูนย์สองศูนย์กับเดกับเนเน่เนาะแล้วก็มา Girl Planet แล้วก็ไม่ได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจแต่ว่าเราก็อีกหลายคนที่เราเชียร์ก็คือได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับเราอ่ะเราไม่อยากให้ทุกคนมองดราม่าตรงนั้นเนอะเพราะสุดท้ายแล้วมันคือการแข่งขันเนาะมันก็ต้องมีคนแพ้แล้วก็มีคนชนะไม่ไม่ว่าจะไม่ว่าจะสมมงหรือไม่สมมงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอเขาได้เดบิวต์แล้วอ่ะสิ่งที่เขาต้องทำและตัวเราเองต้อง support ก็คือดูพัฒนาการของเขาในเมื่อเขาแบบได้เดบิวต์มาตรงนี้แล้วเขาก็ต้องแสดงให้เห็นศักยภาพว่าเขาก็มีศักยภาพมากพอที่จะยืนอยู่บนเวทีอะเนาะซึ่งอย่างยกตัวอย่างของน้องบาฮีละกันเรารู้สึกว่า เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแต่รู้สึกว่าเหมือนแบบมีความแอบแกล้งน้องเล็กๆอะหมายถึงว่าท่อนน้องก็คือน้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าความจริงน้องสวยมากแล้วน้องก็สวยขึ้นมากจากจากตรงนั้นแล้วน้องก็แบบมีความ shine มากขึ้นจากจาก stage ที่น้องได้ได้ไปแข่งขันนะนะคะ แล้วส่วนเรื่องของคนอื่นเนี่ยเราว่าทุกคนเก่งเก่งหมดอยู่แล้ว หมายถึงว่าแม้กระทั่งมันน้องมาฮีเองก็ตามนะ ทุกคนเก่งเก่งจริงๆ แล้วก็กลับมาเปิดแบบเดบิวต์ได้สมมงแล้วคือด้วยความที่เขามาเป็นเด็กฝึกแบบจริงจังที่ต้องมาแข่งในรายการ Survival อะเนาะ ท่าเต้นแล้วก็แบบการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันแบบเป๊ะอะ feel แบบว่าถ้าเป็นรุ่นพี่ก็จะมีใครบ้างนะพี่ปาน เอ็กซ์ วัน วันวัน
อืมแล้วก็
อะไรอย่างไอซูวอน
ไอ จีวัน
ไอ จี วันแล้วก็
อ่าไอซูวอน
วัน
อันแรกเลยอ่ะคือ
ไอ โอ ไอ แอล โอแอล
เออใช่
ไอโอ
ไอ โอไอ
แอล
ไอ โอ ไอ
ไอ โอไอ
อืม เนี่ยถึงจะบอกว่าคนที่แบบน้องๆที่เขามาจากรายการ
ไอโอไอ
Survival อะคือเขารักษามาตรฐานได้ทุกซีซั่นเลยหมายถึงว่าทุกคนคือมีความ shine มีความ proud แล้วก็มีความเก่งในตัวเองอะ เรารู้สึกว่าประทับใจอะเรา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 ก็ชอบมากเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบทุกคนเลยว่าทุกคนพอถึงท่อนของตัวเองอะเขาจะมีอะไรบางอย่างทำให้เราต้องแบบว่าดูฉันเพราะเนี่ยคือท่อนของฉัน อย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบอู้ girl bam เนี่ยชอบแล้วก็เอาเป็นว่า ของวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะก็คงแต่ว่าคงจะติดตามน้องๆต่อไป อาจจะได้เห็นคลิปน้องๆบ้างในในช่องของโน่นะคะเพราะว่าโน่อาจจะหยิบมาทำบ้างเพราะตอนนี้หลักๆของโน่ไปทางประเทศจีนนะคะถ้าเกิดใครที่มาดูมาถึงตรงนี้เนาะแล้วอยากรู้ว่าเอ๊ะเราทำอะไรอยู่ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะตอนนี้โน่ทำ Into One อยู่นะของประเทศจีนนะคะยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ที่ติดตามมาถึงตรงนี้เนาะแต่ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าเอ้ยมีคอนเทนต์อื่นๆอีกไหมเนี่ยก็นี่ค่ะช่อง Spop Space นะคะก็จะไปอยู่ของอ่าในเกาหลีนะคะยังอยู่เกาหลีอยู่ก็จะมี
ขอฝากเลยนะครับ
อ่าก็จะมีอ่าที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็จะมี
ขอฝาก ขออ้าว
Treasure ใช่ไหมกับ Enhypen นะคะที่ยังทำอยู่และในอนาคตก็จะมีวงอีกอื่นๆอีกต่อไปนะคะแล้วส่วนของเพื่อนโน่นะคะเอกนะคะเอกซีรีส์นะตอนนี้ก็คือจะส่วนมากทำเป็นไลฟ์สไตล์แฟชั่นนะคะแล้วก็ยังมี React Series นะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ โอ Thailand นะคะหรือว่าจะเป็นแค่เพื่อนครับเพื่อนนะคะสามารถติดตามกันได้นะคะสำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะคะต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่ฟังเราจนจบนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพวกเราไม่มีอะไรละพวกเราสี่คนขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
คอน